กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ หรือไอตูซ่า อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ปัจจุบันที่ฮูคีเล่นนะ ก็เล่นมาตอนนี้ก็เข้าเดือนที่สี่แล้วนะคะ เป็นสายประหยัดนะ เท่าที่เห็นมาก็ได้รับจากการรับงานทั้งสิ้นนะคะ <laughs> ขยันมากช่วงนี้ อย่างเช่นวันนี้ก็ยังไม่ได้นอนเลยตัดคลิปทั้งคืนนะ เอ็ม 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 วกกลับมา มาเข้าเรื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกเป็นสองหัวข้อนะ สำหรับคนที่อยากได้ป้ายทีม แล้วก็การคำนวณ PKทีมนะคะ ก่อนอื่นเลย สำหรับคนที่อยากได้ป้ายทีมโดยไม่ได้ลงแข่งเองนะคะ ก็คือจะต้องไปเปย์ค่านิยม ห้าหมื่น แต้มให้กับทีมที่เราเนี่ยต้องการป้ายชื่อ อย่างสมมุตินะ ป้ายทีมของทีมหูขี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คนนะคะ ชื่อทีมนะคะ ฉลาม สำหรับใครที่อยากได้ป้ายฉลามก็ให้ส่งค่านิยมให้กับผู้เล่นในทีมคนใดคนหนึ่ง หรือใครก็ได้ในทีม หรือจะเฉลี่ยทั้งทีมก็ได้นะคะ เป็นจำนวน ห้าหมื่น คะแนน หรือว่า ห้าหมื่น แต้มนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยก็จะต้องเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ของคนที่มีป้าย หรือว่าคนที่กำลังแข่งอยู่หรือเดี๋ยวรอรอบหนึ่งไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีอันดับนะคะ อันดับแรงค์ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะคะ เราก็สามารถไปเลื่อนดูกันได้ว่าป้ายชื่ออันไหนที่เราชอบที่เราอยากได้เราก็ไปเปย์ แต่ต้องมั่นใจด้วยนะว่าทีมที่ควรจะเอาป้ายอ่ะ เขาจะดันสุดไปจนถึงเลเวลที่สี่ ป้ายมันมีด้วยกันทั้งหมด สี่ เลเวลนะคะ เลเวลที่หนึ่งก็จะเป็นพื้นฐานธรรมดา อันนี้เนี่ยป้ายนี้ใครก็มีได้นะ แค่รวมทีม สี่ คนแล้วก็กดสมัครนะคะ ก็จะได้รับป้ายเลเวลหนึ่งทันที โดยไม่ต้องแข่งเลย ส่วนป้ายเลเวลสอง สาม สี่ นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งขันไป ใครไม่อยากยุ่งยากหรือวุ่นวายใจนะคะ ก็เสียแค่ ห้าหมื่น พอ แค่นั้นคือจบ กรณีที่เรารู้เลข ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อตัวละครของคนที่เราอยากได้ป้ายของเขานะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อน แล้วก็กดค้นหาชื่อนะ หรือว่าไม่รู้จะไปเปย์ใครก็เปย์ให้ไอตูซ่าก็ได้นะคะ จะมีตัวพิมพ์ใหญ่สองตัวเป็นตัว T กับตัว Z นะ ไอตูซ่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดค้นหา แล้วก็กดเข้าไปตรงหน้าโปรไฟล์ จิ้มไปที่ตรงรูปไก่นะคะ ไอไก่กุ๊กกุ๊กทุกคนเห็นไหมกดเข้าไปนะคะ ก็สามารถกดเปย์ได้เลย หรืออยากจะเปย์ให้คนในทีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่พัดน้องโทนี่เคนะ หรือว่าน้อง KluayMan นะคะ ก็กดเข้าไปที่ตรงรวมทีม แต่ก่อนจะเปย์นะ ทุกคนสังเกตแถบเมนูป้ายให้ดีนะ ป้ายแบบนี้นะคะ จะเปย์ป้ายทีมไหนดูชื่อให้ดีนะคะ ตรงข้างหน้าจะเป็นชื่อป้ายนะคะ แล้วก็จะมีเลเวลกำกับว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีคะแนนนะคะ ตรง ห้าสิบทับห้าหมื่น อันนี้คือคะแนนที่เราส่งให้กับผู้เล่นนะคะ ที่เราจะเอาป้าย ถ้าครบ ห้าหมื่น ก็คือป้ายจะเด้งเข้าสู่ ไอ ดี เราทันทีนะคะ แล้วก็ใครที่ส่งแบบแต้มย่อยหรือว่าส่งแบบเฉลี่ยทั้งทีมนะคะ คะแนนมันก็จะทบทบทบขึ้นไปนะคะ ตามจำนวนที่เราส่งให้กับทีมนั้นๆ จะบอกว่าบางคนอ่ะเขาไปเปย์ป้ายทีมอื่นมาเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของป้ายนะคะ กรณีที่เราไปเปย์คนที่เขาใช้ป้ายแต่ไม่ใช่เจ้าของป้าย เราก็จะไม่ได้รับป้าย ดังนั้นพี่อุคีจึงบอกเสมอว่าต้องสังเกตแถบเมนูป้ายอันนี้ให้ดี มันบ่งบอกถึงว่าเขาเป็นเจ้าของป้ายนั้นๆที่เราจะต้องการไปเปย์เพื่อเอาป้ายมานะคะ อืมในส่วนของค่านิยมไก่ที่เราเปย์เนี่ย ในแต่ละชิ้นเขาจะมีคะแนนระบุนะคะ ก็สังเกตคะแนนกันดีๆว่าเราจะใช้ชิ้นไหนในการส่ง กรณีถ้าใครส่งแบบไก่ย่อยนะคะ ก็สามารถส่งแบบสะสมนะคะ สะสมคะแนนไปเรื่อยๆจนครบ ห้าหมื่น แต้มได้ตลอดตั้งแต่การแข่งรอบที่หนึ่งจนถึงรอบที่แปดเลย ส่วนไก่ใหญ่ก็แนะนำนะคะ ถ้าไม่สุ่มก็ไปหาซื้อได้ในร้านค้าเบ็ดเตล็ดนะ เขาจะมีส่วนลดให้ทุกวันนะคะ จากราคา สองพัน ยู ซี เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ยู ซี เท่านั้น ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะคะ การเปย์ไก่นะคะ สามารถเปย์ได้ตั้งแต่การแข่งรอบที่หนึ่งไปจนถึงรอบที่แปด เริ่มการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ สิ้นสุดกิจกรรมวันที่ ห้า พฤศจิกา เวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น ก็คือต้องเปย์ก่อน สิบหกนาฬิกานั่นเอง สิบหก ปุ๊บ จบปั๊บ อดรับป้ายแล้วนะคะ ต้องส่งในช่วงเวลาการแข่งอาจจะมีคนงงอีกว่าจะส่งตอนนี้ได้ไหม ส่งตอนนั้นได้ไหม เดี๋ยวจะแปะช่วงเวลาการส่งให้เลย นับตั้งแต่รอบที่หนึ่งถึงรอบสุดท้ายก็คือรอบที่แปดนะคะ ตามนี้เลย ใครอยากรู้ว่ากดส่งช่วงไหนแล้วได้ป้ายบ้าง กดหยุดแล้วก็อ่านดูนะคะว่า เอ๊ะ ฉันจะส่งตอนนี้ได้ไหมนะ เนื่องจากว่าในแต่ละรอบการแข่งเนี่ย พอครบวันที่สองของการแข่งปุ๊บ เวลา สิบหกนาฬิกาเขาจะปิดการแข่งนะคะ แล้วก็สรุปคะแนน แล้วก็ทำการจับคู่ใหม่อีกทีตอน หนึ่งทุ่มตรง จะมีบางคนชอบส่งมาช่วงเวลาที่ไม่ได้จับคู่ หรือว่าสิ้นสุดกิจกรรมไปแล้วอ่ะ ถึงจะส่งมา อันนี้คือไม่มีสิทธิ์ได้รับป้ายแล้วนะคะ สิ้นสุดกิจกรรมคือจบต้องรอการแข่ง PKทีมในรอบต่อไปเลย เมื่อเราไปเปป้ายมาแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปที่ตั้งค่าตรงเพิ่มเติมนะคะ จะมีสัญลักษณ์ตัว T อยู่ อันนี้เนี่ยเราสามารถกดใช้หรือถอดก็ได้ จะใช้อันไหนก็ได้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเป็นสีอื่นๆ หรือว่าเป็นรูปแบบอื่น อันนั้นก็จะเป็นการแข่งก่อนหน้านี้นะคะ เราไม่สามารถไปเปป้ายอันเก่าได้นะ รอบปัจจุบันก็เป็นสีส้มอันนี้นะคะ เราจะเปได้แค่ในธีมนี้เท่านั้น แล้วก็ในช่วงเวลาการแข่งนี้เท่านั้นด้วย เราจะไปเปกี่ทีมกี่ป้ายก็ได้ ก่อนเปก็ดูดีๆด้วย บางคนก็ใช้ป้ายนะคะ คนละอันกับการแข่งณปัจจุบัน ก่อนส่งก็อย่างที่บอกไป สังเกตแถบเมนูป้ายก่อนเปดีๆนะจ๊ะ ไม่มีก็คือห้ามส่ง ไม่ต้องส่ง ไม่งั้นก็คือไปเปให้เขาฟรีๆนะคะ และที่สำคัญเลย ป้ายที่เราไปเปมาไม่สามารถทำการแก้ไขในส่วนของตัวหนังสือหรือว่ารูปแบบใดๆได้ ยกเว้นหัวหน้าทีมนะคะ จะทำการเปลี่ยนชื่อ ป้ายของเราก็จะเปลี่ยนชื่อตามเจ้าของป้ายที่เขาทำการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เกือบลืมเลยสำหรับใครที่เปตั้งแต่ต้นการแข่งนะคะ ก็คือเปตั้งแต่ป้ายเลเวลหนึ่ง ป้ายของเราเนี่ยจะมีการอัพเลเวลตามเจ้าของป้ายนะคะ กรณีที่เจ้าของป้ายเขาทำการแข่งขันอยู่ แล้วก็มีการอัพเลเวลไปเลเวลสอง สาม หรือสี่ เลเวลป้ายของเราที่ไปเปก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะอัพเลเวลตามกับเจ้าของป้ายเลยนะคะ ก็คือเปครั้งเดียว ห้าหมื่น คือจบเลย มาต่อกันที่เรื่องของการแข่งขันและการคำนวณคะแนน PK ทีมกันบ้างนะคะ การแข่งในแต่ละรอบนะคะ เขาก็จะสุ่มทีมมาให้เราแข่งขันกัน สี่ต่อสี่ แต่ละคนในทีมทั้ง สี่ คนก็จะได้รับจับคู่กับอีกทีมหนึ่งเป็นแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ละคู่ก็จะมีการแข่งคะแนนความนิยมกัน แต่เนื่องจากว่ามันเป็นการแข่งขันแบบทีมในการคำนวณแพ้ชนะนะคะ จะวัดจากผู้เล่นนะคะ สามในสี่ จะต้องมีคะแนนสูงกว่าฝั่งตรงข้าม ทีมนั้นก็จะเป็นทีมที่ชนะ แต่กรณีที่เสมอกัน สองสอง หรือว่าคะแนนฝั่งตรงข้าม มีคะแนนสูงกว่าฝั่งเรา สองคน แล้วคะแนนฝั่งเราก็มีคะแนนสูงกว่าฝั่งตรงข้าม สองคนเช่นกัน อันนี้นะคะจะเป็นแบบเสมอ แต่เขาจะมานับจากคะแนนรวมอีกทีหนึ่ง คะแนนรวมของทั้ง สี่ คนในทีม ฝั่งไหนคะแนนสูงกว่า ฝั่งนั้นก็จะเป็นทีมที่ชนะไปนะคะ ในเรื่องของการคำนวณ PK ทีมเนี่ยจะไม่เหมือน PK เดี่ยวนะคะ คะแนนจะต่างกัน คะแนนของทีมนั้นจะนับรวมของทั้ง สี่ คนในทีมนะคะ ยกตัวอย่างทีม A และ B แข่งกันนะคะ ทีม A เนี่ยมีค่านิยมไก่สูงกว่าฝั่งตรงข้ามทั้ง สี่ คนเลย แล้วก็มีแต้มไก่รวมอยู่ที่ สอง ล้านแต้ม ส่วนทีม B นะคะ ที่เป็นฝั่งผู้แพ้ก็มีแต้มไก่ทั้ง สี่ คนรวมกันอยู่ที่ เจ็ดแสน แต้ม ดังนั้นทีม A ฝั่งที่เป็นผู้ชนะนะคะ ก็จะได้รับ คะแนนอยู่ที่ สามสิบแปด บวกกับอีก สิบเจ็ด นะคะ ที่ขโมยของทีม B มา ส่วนทีม B ก็จะเหลือคะแนนเพียงแค่ครึ่งเดียวก็คือ สิบเจ็ด คะแนนนั่นเอง ใครที่อยากได้ของรางวัลอื่นๆก็ลองเอาไปคำนวณกันดีๆนะคะ ในแต่ละรอบเราจะส่งกันเท่าไหร่ หรือเราจะแชร์กับเพื่อนช่วยกันส่งรอบละกี่แต้มนะคะ ก็เอาไปคำนวณกันดูนะ หรือว่าทีมไหนอยากจะเก็บป้ายถึงเลเวลสี่ หรือว่า พี เค เจ็ด นะคะ ก็จะต้องสะสมคะแนนให้ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ คะแนน เราก็มาหารดูนะคะ ในแต่ละรอบการแข่ง อย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องทำคะแนนให้ได้นะคะ ต่อรอบ สามสิบสี่ คะแนน ถ้าจะคำนวณแบบประหยัดเลยนะ จะต้องได้ทั้งทีมนะคะ สองแสน แต้มนะ ก็คือคนละ ห้าหมื่น แต้มนั่นเอง ส่วนฝั่งตรงข้าม ถ้าเราเจอทีมที่เขาไม่แข่ง เราก็จะต้องไปเปย์ให้ทีมเขานะคะ ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้มาอีก แปด คะแนน ยี่สิบแปด บวก แปด ก็จะได้ละ สามสิบหก คะแนน จริงๆอ่ะ ถ้าจะเปลืองไม่เปลืองมันก็ขึ้นอยู่กับทีมคู่แข่งเราอีกที ถ้าเจอทีมไม่แข่งก็อย่างที่บอกก็รอดตัวไป ก็เสียไม่เยอะนะคะ ถ้าช่วยกันทั้งทีมจริงๆก็เสียอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน แต้มต่อคนนะคะ ตลอดการแข่ง ก็ขอให้เจอแต่ทีมที่เขาไม่แข่งแล้วกันเนาะ อันนั้นน่ะก็จะแบบเบาสบายตัวไปเลยนะคะ หรือจะรวมทีมลงแข่งกันชิวๆขำๆก็ได้ ก็อาจจะไปถึง พี เค สาม ก็เป็นได้นะ พี เค สาม เนี่ยได้เหรียญสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญเลยนะทุกคน ไอเหรียญเนี่ยก็สามารถเอาไปแลกของในร้านค้ากิจกรรมได้นะคะ รวมไปถึงท่าของ พี เค สาม โคตรปั่น ยังไงก็ตอนนี้ก็ยังลงทะเบียนทันนะคะ สามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆ ตลอดระยะการแข่งขันไปจนถึงรอบที่เจ็ดเลย ก็ถ้าใครไม่อยากจะเปลืองเยอะหรือไม่อยากจะวุ่นวายก็มาเปย์ให้กับทีมน้องฉลามได้นะคะ ไอ้ตูซ่าฝากด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย